คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ สี่ ธันวาคม ไม่มีข้อแก้ตัว มัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบสี่ เมื่อปีลาตเห็นว่าไม่ได้การ มีแต่จะเกิดความวุ่นวาย ท่านจึงเอาน้ำมาล้างมือต่อหน้าฝูงชน แล้วกล่าวว่า เราไม่มีความผิดเรื่องความตายของคนนี้ พวกเจ้าต้องรับผิดชอบเอาเองเถิด
การล้างมือไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความบริสุทธิ์เท่านั้น แต่ยังเป็นพิธีในธรรมบัญญัติอีกด้วย ดังที่บันทึกไว้ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ หกถึงเจ็ด และสดุดีบทที่ ยี่สิบหก ข้อ หก มัทธิวเป็นเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่บันทึกว่าปีลาตล้างมือ เช่นเดียวกับที่ท่านเป็นผู้เดียวที่บันทึกว่าภรรยาของปีลาตมาเล่าความฝันเรื่องพระเยซูให้เขาฟัง มีบันทึกว่าภรรยาของปีลาตชื่อว่าคลอเดีย เธอเป็นผู้เดียวที่ปกป้องพระเยซูในช่วงพิจารณาคดี ความฝันนี้ต้องมาจากพระเจ้าอย่างแน่นอน เพราะสิ่งที่เธอฝันเกิดขึ้นก่อนที่พระเยซูจะถูกนำตัวมาหาปีลาต พระเจ้าทรงเป็นพยานให้กับปีลาตในหัวใจว่าพระเยซูทรงเป็นผู้บริสุทธิ์ ยิ่งกว่านั้นพระองค์ยังส่งข้อความที่ชัดเจนมาให้กับปีลาตผ่านทางภรรยาของเขาอีกด้วย ในเหตุการณ์นี้ปีลาตจึงมีความผิด การตัดสินให้พระเยซูไปถูกตรึงที่กางเขนนั้น ปีลาตไม่ได้ทำไปโดยไม่รู้หรือความไร้เดียงสา เขาจงใจประหารพระเยซู ถ้าพระเจ้าสามารถแสดงให้ปีลาตได้เห็นความจริงที่ชัดเจนขนาดนี้ เราก็มั่นใจได้เลยว่าทุกคนจะได้รับโอกาสเช่นเดียวกับปีลาต และการที่พวกเขาปฏิเสธพระคริสต์นั้น ก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเลือกเองจริงๆ ทั้งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงเร้าหัวใจเขาอยู่เสมอ ดังที่พระธรรมโรมบทที่หนึ่งข้อสิบแปดถึงยี่สิบได้กล่าวว่า เพราะการที่เราจะรู้จักพระเจ้าได้ก็แจ้งอยู่กับพวกเขา เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงสำแดงแก่เขาแล้ว ตั้งแต่เริ่มสร้างโลกมานั้น สภาพของพระเจ้าซึ่งตามนุษย์มองไม่เห็น คือฤทธานุภาพอันถาวร และเทวสภาพของพระองค์ ก็ได้ปรากฏชัดในสรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้าง ฉะนั้นพวกเขาจึงไม่มีข้อแก้ตัวเลย
ไม่มีใครสักคนที่จะมีข้อแก้ตัวในการทำบาป เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานในใจเสมอ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอเปิดตาใจลูกให้ได้เข้าใจ และยอมรับในสัจธรรมความจริงของพระเจ้า โดยไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ ขอให้ลูกเชื่อฟัง และทำตามเพื่อลูกจะได้รับพระพรเสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน